เอา
โ
กูด้วยใช่ไหมเนี่ยเอาเฮ้ย
อ้ยเฮ้ย
เรามาเล่นอะไรกันเนี่ย
เทพ เทพ
อะไร
อยู่เฉยๆเดี๋ยวให้ตังค์
เดี๋ยว นี่พวกมึงอะไรเนี่ย
ขออภัยขออภัย
ขอไปเยอะ
ขออภัย
กินเหล้าอะไรหึงเลย
เฮ้ยโอ้ต่อหน้าช่าง
นี่ไอ้ขวัญ
พระเจ้าค่ะ
ธรรมดาไม่กินแล้ว
มึงไปเมาไม้ที่ไหนมานักหนาเนี่ยฮะ แล้ววิ่งอะไรมาขนาดนี้
ตายมันพูดเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นได้ไงนะพ่อ
ฉันดีใจเลย
มึงดีใจเรื่องอะไรวะ
ไอ้โอ่ง
ใครวะชื่อไอ้โอ่งอ่ะ เฮ้ยเรื่องนี้ใครชื่อไอ้โอ่งวะ
กูชื่อไอ้ดง
เออเรียกไอ้โอ่ง
ชิบหาย8ชื่อแล้วกูต้องเอาออกไปเนี่ย
คือไอ้ดงมันบอกฉัน ว่าพระองค์ จะคืนพิมพ์ใจให้ฉันพระเจ้าค่ะ
ฮะ ไอ้โต้งมันบอกว่ากูจะคืนพิมพ์ใจให้
พระเจ้าค่ะ
โอ้เหลวไหลกูไม่เคยพูดเลย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
พระองค์อย่าไปถือมันเลยคนมันกำลังจะเมาอ่ะคนเมาไม้ไม่ได้สติผมก็พูดไปงั้น
แกพูดแล้วแกในหัวนะ
เอาเธอกูไม่ถือหรอกถือว่ามึงเมาไปมึงเอางี้แล้วกันไหนไหนมึงก็มาแล้ว กูไม่มีสิ่งใดจะให้มึงเป็นของขวัญที่มึงจงรักภักดีต่อกูมาตลอด มีแต่ธรรมรงค์วงนี้ที่กูจะมอบให้กับมึงได้สวมไว้ เป็นธรรมรงค์ต้นตระกูลของกู มอบให้กับมึงยามที่กูเห็นหน้ามึงเมื่อใดต้องเห็นแหวนวงนี้อยู่ที่นิ้วมึง หากไม่ว่ากูเห็นหน้ามึงและกูไม่เห็นแหวนกูจะถือว่ามึงคิดทรยศต่อกูกฤษดา
ให้แหวนแทนตัว ทุกครั้งที่ขึ้นเฝ้ากฤษดาต้องเห็นแหวนที่มอบให้กับเจ้าขวัญ
กูขอ มอบแหวนแทนความหวัง ให้มึงระวัง แหวนวง ดังความประสงค์ปลาใส อย่าคิดนายเลยหนอ หากมึงลงยศ ผิดกฎบัญญัติ กูจะ พิฆาต ตัดคอ
ฉันสวมแหวนไว้ ใส่นิ้วก้อย น้ำตาก็ย้อย ไหลหยาด เมื่อฟังคำพูดที่บริพาท ใจช่างอนาถ จริงหนอ ถึงมอบแหวนเพชร เม็ดทับทิม มีค่า เท่าพิมพ์ ไม่พอ
เฮ้ยมึงจะ
เขาทำแบบนี้กับกูได้ กูจะฆ่าเขา
เฮ้ยอย่า
ไอ้
ไอ้มัน
เดี๋ยวไปมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไปนะ
มึงทำอะไรลงไปเนี่ยมึงคิดหรือเปล่าไอ้ขวัญ
มึงจะทำอะไรเนี่ย
พระองค์สิ้นเมตตา รู้ทั้งรู้
วางมิด
หักหาน้ำใจ ไม่เคยมีความเมตตาต่อกูเลย
แหวนนะฉันให้มึง ถ้าไม่เห็นแหวนมึงจะหาว่ามึงกบฏแล้วมึงจะไปฆ่าเจ้าเนี่ยเราจะรอดไหมไอ้ขวัญเอาอย่างนี้จะวะรอไปอีกสักพักหนึ่งถ้าพระองค์ไม่คืนพิมพ์ใจมึงเนี่ยกูจะช่วยมึงฆ่าเจ้าอีกคนนึง ตอนนี้อย่าเพิ่งทำ รออีกสักพักหนึ่งดีวะ สัก7 วันหรือ3 วันอะไรก็ได้ไป
กูเชื่อมึง กูเชื่อมึง
เวรกรรม เดี๋ยวก็มีเรื่องจะติด